สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลูกชาย request ขอเมนูข้าวเหนียวไก่ย่างค่ะ เกดด้วยความที่เป็นแม่ครัวคนเดียวของบ้านนะคะ เขาสั่งอะไรมาเราก็ต้องทำนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำเมนูเอาใจลูกชายนะคะพี่โครายของเราแล้วก็แบคคายสองคนนี้คือชอบกินข้าวเหนียวมาก เป็นลูกข้าวเหนียวโดยแท้แบบเลือดแม่มาร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็เลยแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะหมักไก่แล้วก็เตรียมย่างค่ะ Hello ใครขอเมนูข้าวเหนียวคะ ใครคะ ยกมือขึ้น <laughs> คนนี้ด้วยค่ะ <laughs> ไม่ อุ้ย ไม่ตลกเลย โอเค นั่งตรงนี้ค่ะ นั่งตรงนี้ค่ะ คนนี้ด้วยใช่ไหมคะ
จะไปทะเล
แล้วจะไปทะเลเหรอคะ คนนี้ก็ขอข้าวเหนียว ใครจะกินข้าวเหนียวยกมือขึ้น
บอกว่า
ตึกตึง
มาไปที่ทะเลเลยก็ได้
อ๋อเหรอวันนี้จะไปที่ทะเลใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค แล้วจะเอาข้าวเหนียวไปกินที่ทะเลเหรอคะ ใช่ เดี๋ยวเกดก็จะเตรียมไว้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะตอนเย็นเนี่ยสลิมเสร็จงานนะคะ เราก็จะไปทะเลกัน เราจะเอาข้าวเหนียวไก่ย่างของเราไปกินที่ทะเลใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือหมักไก่กันนะคะ
มักเอเมเบต ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ดค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวก่อนนะคะ
น้ำตาลมะพร้าวคืออะไร
คือน้ำตาลที่ทำจากมะพร้าวครับ
มะพร้าวคืออะไร
มะพร้าวคือโคโคนัทครับ รู้จักหรือยัง
มะพร้าวพ่อชอบมาก
ใช่ครับ ไก่วันนี้เกดก็จะให้มีความออกแบบหวานเค็มหน่อยนะคะทุกคน ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วเกดก็จะใส่มะเขือเทศประมาณนี้นะคะ ซอสมะเขือเทศสักนิดหน่อยให้มันมีความแบบนัว
นัวคืออะไร
นัว <laughs> นัวก็คืออร่อยไง แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ
จะกิน นัวแล้วก็ไม่ไม่ต้องด้วยเหรอ
ใช่ครับ ผงกระเทียมนะคะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ใช้กระเทียมสดก็ได้ แต่เกดใส่ผงกระเทียมนี่แหละง่ายๆ
อืม
ออริกาโน่
แล้วก็โน่คืออะไรอ่ะ
ออริกาโน่ก็คือออริกาโน่สมุนไพรชนิดหนึ่ง แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ
ไทยบุหลนคืออะไรอ่ะแม่
<laughs>
แล้วก็เขย่า
ไม่ใช่เขย่าค่ะ ขยำค่ะ
ขยำ
<laughs>
ขยำคืออะไร
ขยำก็ขยำไง ให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน
แล้วก็จะได้มันอร่อยกว่า
ใช่ มันจะได้อร่อยอร่อย คนให้ซอสละลายนะคะ
หอมจัง
เฮ้มันน่าอร่อยไหมคะ
น่าอร่อย
เดี๋ยวใส่ผงปาปริก้าหน่อยให้มันมีสีสันนะคะ
น่า น่า
ให้มันเป็นสีแดงๆ
น่า
เราก็จะได้ซอสที่หน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชิ้นส่วนไก่ที่เราต้องการลงไป เกดก็จะใส่ปีกไก่ค่ะวันนี้ แล้วก็คลุกเคล้าหมักนะคะ แล้วก็หมักไว้แบบนี้นะคะ แล้วเกดก็จะใส่วันนี้ก็จะมีตับไก่ด้วยนะคะ แม่คะอย่าเสียงดังแม่ตกใจโอเคตับไก่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะหมักหมักไว้ข้างๆกันนี่นะคะ เกดจะไม่ขยำรวมกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตับมันเละนะทุกคน ตับก็จะเบาๆมือหน่อย นี่ไว้ประมาณนี้นะคะ ส่วนไก่ของเราก็ขยำได้เลยค่ะ เกดก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่วันนี้เกดจะหมักประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็คั่วพริกหอมกระเทียมให้สุก แล้วก็ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวพักให้หายร้อนสักนิดนึงนะคะ เราจะตำพริกก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่มะเขือของเราลงไปนะคะ หั่นท่อนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ แล้วก็ตำนะคะ ค่อยๆตำนะทุกคน เดี๋ยวน้ำมะเขือกระเด็นใส่หน้านะคะ มันจะแสบนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลา นิดหน่อยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วเนี่ยแล้วแต่อยากใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เกดว่ามันหอมดี แล้วก็โคเลโคเลนิดหน่อยนะคะ อย่าตำนะทุกคนนะน้ำกระเด็น แล้วก็ใส่ผักนะคะ จะใส่ต้นหอมผักชีหรือว่า ผักชีฝรั่งสะระแหน่อะไรก็ว่าไปตามชอบเลยนะคะ ของเกดวันนี้เกดจะใส่แค่ใบมิ้นท์อย่างเดียว เกดอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่มีสะระแหน่ แล้วก็เลยใส่แค่ใบมิ้นท์แทนนะคะ เสร็จแล้วก็โคเลโคเลนะคะ พอชิมรสตามใจชอบเรียบร้อยเราก็จะตักใส่กล่องนะคะ ทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะไปกินที่ทะเลนะคะ จะพาเด็กๆไปเล่นน้ำ บอกเลยว่าน้ำพริกมะเขือของเกดแบบแซ่บมาก นี่น่ากินมากทุกคน ปิดฝานะคะ ซุปมะเขือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ย่างไก่ค่ะ ข้าวเหนียวหวดกับมะนึ่งเนี่ยมาจากไทยตั้งแต่ประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ สภาพยังดีอยู่แต่ว่าอันเนี้ยบุบบูบี้จากการเดินทางนะทุกคนไม่ได้เกิดจากการใช้งานนะ เกดแบบโหลดใต้เครื่องมาแล้วกระเป๋าก็แบบโดนกระแทกกระแทกกระแทกเงี้ยมาถึงสภาพก็อย่างเงี้ยดีใจมากที่มันไม่รั่ว ที่มันไม่พังที่มันยังใช้งานได้อยู่ เกดก็ใช้มาแบบนี้นะคะ ก็ เลิศ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาอบไก่นะคะ ย่างในเตาอบนี่แหละ คือบ้านเกดอะใช้เตาอบบ่อยมากทุกคน เพราะว่า เกดว่ามันง่ายมันสะดวกนะคะ เกดอยากแนะนำให้ทุกคนแบบมีเตาอบไว้ที่บ้านเลยอะเวลาขี้เกียจทำกับข้าวนะคะ ก็แค่หมักหมักแล้วก็ยัดเข้าเตาอบแค่นี้เองอะแล้วมันล้างวัตถุดิบล้างอุปกรณ์ น้อยมากนะคะ ก็อย่าให้ไก่ทับกันนะ เขาจะได้แบบข้างบนจะได้แบบเกรียมๆอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดอยากให้มันเกรียมมันแห้งทั้งสองด้านนะคะ ก็เอาวางบนตะแกรงนะคะ แล้วก็ย่าง มันก็จะแห้งทั้งข้างบนข้างล่าง แต่ว่าเกดยังอยากให้มันมีความแบบฉ่ำๆข้างล่างอยู่ ก็เลยใส่ถาดอบแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวนี้
แกะอันไหน
เดี๋ยวนี้
ครับยัง
ไว้กับ
ครับโอ้
แล้วโอ้
ไก่ย่าง
กายัง
ไก่ย่างไก่ย่าง
โอ้ดิบู
ไก่ย่างของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน สีสันหน้าตาน่ากินมากค่ะ ฉ่ำๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการใส่ในกล่องนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพร้อมเดินทาง เรียบร้อยค่ะทุกคนไก่ย่างของเรานะคะ เราก็จะปิดฝาไว้ก่อน เกดก็จะใส่ถุงหิ้วนะคะ ทุกคนมันก็จะสะดวกดี เพราะว่าเราจะเดินไปที่ชายหาดนะคะ
โอ้น่า
แล้วก็อันนี้น้ำพริกมะเขือ
โอ้
อันนี้ผักสดนะคะ นี่ แล้วก็มีข้าวโพดนะคะลืมเนี่ยเกือบลืม
โคตร กับลืมเหรอ
ใช่ เกือบจะไม่ได้กินแล้ว นี่ ก็จะไปแบบนี้นะคะทุกคน ค่ะ หนักอ่ะ ให้สลิมแบกแล้วกัน ตอนนี้นะคะหกโมงครึ่งที่ตุรกีแดดร้อนคือเหมือนประมาณบ่ายสามบ้านเรา แดดร้อนมาก เพราะว่าที่นี่หน้าร้อนแล้วพระอาทิตย์ตกประมาณสามทุ่มนะคะสามทุ่มถึงจะมืด โอ้
มา
ช่วงนี้ก็ยังร้อนร้อนทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี่ยก็ยังแบบร้อนทุ่มหนึ่งเนี่ยยังร้อนจ้าอยู่นะคะ แดดยังร้อนอยู่เลย ลงไปเลยลูกไม่เป็นไร ลงได้เลยครับไม่เป็นไร ตามป๊าป๊าไปเร็ว พลายไปได้เลยลูกเดินไปได้เลยไม่เป็นไร <laughs> เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ ถึงเวลาอาหาร <laughs> พี่ไกลหิวมากรอไม่ไหวครับ
แม่ แม่แม่แม่อะไรด้วย
มันมีหนึ่งอันลูกอันเล็กอะ
ไปอ่ะ
สไปซี่ <laughs> เผ็ดมาก
อ้าวเผ็ดมาก
ทุกคนดูวิวดีมาก
อ้าวเผ็ดมาก
ข้าวเหนียว ริมทะเล อือหือ อร่อยมากค่ะทุกคนบรรยากาศแบบว่าวิวหลักล้านมาก <laughs> ตอนนี้สองทุ่มแล้วนะคะ ยังไม่มืดเลย อากาศกำลังเย็นๆกำลังจะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว ต้นฤดูร้อนนะคะ ตอนนี้ กลางคืนก็คืออากาศดีมาก ไก่อร่อยมาก สลิมชมไม่หยุด นะคะเล่นดีๆนะลูก อย่าสาดแบบนั้นมันโดนคนอื่นเขาเดี๋ยวเขาจะดุเอา
น้ำ
กินน้ำเหรอ
น้ำ
เค็มไหมน้ำ
เค็ม
<laughs> อร่อยไหมคะ <laughs>
อะไร
กินน้ำไหมลูก เอาอีกไหม
กินน้ำไม่
พอแล้วเหรอ เอาข้าวไหม
ไม่เอาเอาเก้า
ข้าวเหนียวไหม No happy เหรอ Are you happy now? Happy พี่ว่าเอาไหมคะ
เอา
หนาวเหรอแม่ใคร หนาวไหม โอเคหยิบเอาเลย กินช้าๆหนูกินช้าๆเอาอีกไหมข้าวเหนียว
Yüzelim mi?
Ama soğuk var. Ben yüzemem ki.
Yüzelim.
Sen yüz hadi, ben bakıyorum böyle.
Sen de.
Ama ileri gidelim. Tamam mı?
Ha, ileri.
สลิมหนาวนะคะ ไม่กล้าลงไป น้ำมันยังเย็นอยู่นะ เกดก็ลงไปห้านาทีนะคะ แล้วก็ขึ้นมาหนาวอ่ะ ต้องรออีกสักเดือนหนึ่ง แต่เด็กๆไม่รู้จักคำว่าหนาวเลยนะ สนุกอย่างเดียวเลย อ่ะเรียกอาบีกลับบ้านได้แล้วเร็วๆ
Koray'ınkine benziyor.
Abi, abi now.
İn üstüne hadi bak. Dudakların mosmor oldu.
โครายกลับบ้านลูก กลับบ้าน <laughs> วิ่งหนีไม่ยอมกลับบ้านนะคะ <laughs> ไม่อยากกลับบ้านเหรอ คนนี้หนาวโดนถอดปลอกแขนแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สบาย จริงๆก็ยังไม่อยากขึ้น พี่กำลังหนี พี่กำลังไม่ยอม ไม่ยอมขึ้นมา
กา
วันนี้นะคะก็โอ๊ยเอาขาขึ้นทำไม วันนี้ก็หมดแรงหมดพลังแล้วนะคะ เหนื่อยมากเด็กๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> กลับมาบ้านตอนนี้ก็อาบน้ำเตรียมตัวนอนนะคะ
กดติดตาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กๆต้องไปไหนคะ พรุ่งนี้ไปไหนคะ
อย่าไป แล้วโดโดบัก
ไม่ใช่ ไปโรงเรียน
บายยัน
ใช่ครับ
บายยัน
ไปโรงเรียน โอเค Good night บอกสิ
ก็หน่อย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตา ไม่มากัน
เอาพี่กาปิดไฟทำไม <laughs> พอปิดไฟแล้ว โอเค bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
บาย
กด Subscribe ด้วยนะครับ
บาย
bye bye สวัสดีครับด้วย
กะ กะ